Warning this clip may contain inappropriate content and ads that are not to be copied. Everyone should be advised by adult and parent.
เร็วเร็วเร็วก่อนจะมีคนเข้าเร็วเร็ว
<coughs> จำลองเป็นผู้หญิงเหรอเดี๋ยวดิ
เฉย
อย่ามายุ่งกับบ้านฉันนะ ฉันเป็นผู้หญิงนะ
โอ้โหดูบ้านแต่ละคนผู้หญิงผู้หญิง
อะไรอยู่แมปเดียวกันนะกูบ่เนี่ย
อยู่เราอยู่ด้วยกันนี่ไงเราอยู่ข้างบ้านกันเนี่ยเพชร
คิดถึง โอ้เหี้ย
<laughs> กลัวแล้ว
อ้าว ฉันได้มาแล้ว
What the hell bro
โอ้โหไทคูนจำลองการเป็นผู้หญิงเหรอแม่งมีปืนด้วยคืออะไรวะ เฮ้ย
เนี่ย
นี่
โหดไวอ่ะบอกเลยว่าโหดไว
ต่อไปนี้ไม่ต้องมายุ่งกับกัน ฉันสร้างอาณาเขตของฉันแล้วเฮ้ยเย็ดเข้กูมีถุงมือเว้ยทานอสโอ้ไอ้เหี้ยผู้หญิงเขาตบกันกูเข้าใจละหลักสูตรการเป็นผู้หญิงเฮ้ย ดื่มยาเฮ้ยกูกลายเป็นผู้หญิง <laughs>
เหี้ยอะไรกินแล้วเป็นผู้หญิง
มาเหี้ยกูเป็นผู้หญิงตบกันตบ
เฮ้ยกูเป็นผู้หญิง เหี้ย
มา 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 มา
ของจริงมากเลยอ่ะ
จริงอ้าว
ไอ้หวัดดีเพื่อนผู้หญิง
เฮ้ยนี่ไงเพื่อนผู้หญิงจะเข้าบ้านฉันไม่ได้เลยนะ ฉันมีเลเซอร์ตาแมวนะเข้ามาปุ๊บตายห่านะเฮ้ย
แสบตาเลย
แค่การเป็นผู้หญิงมันรวยอย่างนี้นี่เอง แล้วไหนอ่ะผู้หญิงแล้วไหนผู้หญิงที่กูต้องการอ่ะ เฮ้ย นี่ไงกูมีสามีแล้วอะไรเนี่ยมันไม่เหมือนผู้หญิงเลยเฮียแต่ว่ามันเป็นเหมือนว่าเหมือนกูเป็นมาเฟียมาพวกหัวหน้าแก๊งไง
อย่าเป็นลูกมาเฟียสาวมาเฟีย
เออ เฮ้ยผู้หญิงกูบินได้แล้วโอ้โห ผู้หญิงเวล0ผู้หญิงเวล99
อะไรสาเหตุที่กูเรียกเด็ก
โอเคโอเค นี่ ได้เคียวแล้วได้เคียวแล้วมา
กูได้เลย
มึงมา ผู้หญิงเวล0ตาย ตาย ตาย ตายนี่ไอ้นี่ใครเนี่ยผู้หญิงเวล0เหรอ ตาย ตาย นี่ไง โอ้โหโดนใจเพชรเลย สามี อยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะสามีเนี่ยหนึ่งเฮ้ยกูมีสามี2คน <laughs> บอกแล้วฉันน่ะเป็นผู้หญิงที่รวยที่สุดยังไงล่ะ
ฉันรวยสุดบ่นาย
<laughs> ฉันรวยสุดว่ะเธอรวยสุดเหรอเพชรอีเพชร กูไม่ยอม
เลิกปิดคลิป
โอ้แม่เจ้าโอ้โห จุดสูงสุดก็คือกูมาหา หมา เพื่อ